พระมณฑป พระอุโบสถ และพระวิหารวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร มีพระระเบียงล้อมรอบศิลปกรรมทั้งสามไว้ ตามแบบแผนวัดโบราณ เปรียบเสมือนกรอบที่ช่วยรักษาสิ่งก่อสร้าง ไม่ให้ปะปนกับบริเวณโดยรอบ และยังมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประทับนั่งบนฐานปูนปั้นลายบัวงาย ประดิษฐานอยู่รายรอบพระระเบียงวิหารคดกว่า 100 องค์ ภายในเขตพระระเบียงด้านเหนือพระวิหารและด้านใต้พระอุโบสถ มีพระเจดีย์อยู่ด้านละ2องค์ พระปรางด้านละองค์ ซึ่งเดิมเคยหุ้มด้วยดีบุก เมื่อมีการบูรณะในรัชกาลที่ 3 ได้เอาดีบุกออก พระปรางองค์ใหญ่2องค์ด้านหน้าพระมณฑปเป็นที่บรรจุอัฐิธาตุของสมเด็จพระสังฆราชสุข และสมเด็จพระสังฆราชมี กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย